คันนี้นะคะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่น Titanium Plus Bi-Turbo นั่นเองค่ะกระจังโฟโรเป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ ซึ่งจะเป็นล้อแม็ก Fuel นะคะ พร้อมยาง BF นะคะ ขนาด สวัสดีค่ะ พบกับเนยอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะกับคันนี้นะคะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่น Titanium Plus Bi-Turbo นั่นเองค่ะ มาพร้อมแรงม้านะคะ สูงสุดถึง 213 แรงม้านั่นเองค่ะ พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คันนี้แต่งดุแค่ไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะคันด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ เรียกว่ากระจังโฟโรนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้าที่ค่อนข้างจะแบบว่าเรียบๆนะคะ ไม่ได้มีโลโก้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็จะมาพร้อมระบายความร้อนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตาข่ายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟแบบ 3 step นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟแบบ ไฟเลี้ยวแบบ 3 step ค่ะ แล้วก็อันนี้เราไม่ได้ใส่เป็น ในโคมนี้ไม่เป็น LED นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบไบ LED นะคะ ซึ่งมาจากโรงงานนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะ เราทำเป็นสีดำด้านนะคะ เดิมทีก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลย คันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มาพร้อม Adaptive Cruise Control ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ คันนี้แต่งคิ้วล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วแบบเรียบนะคะ พร้อมกับล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็ก Fuel นะคะ พร้อมยาง BF นะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นยางที่เป็นยาง all terrain นะคะ ที่ลุยได้ทุกสภาพท้องถนนนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะเดิมทีนะคะ จะเป็นสีครอบโลโก้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ชุดครอบต่างๆ ที่เป็นโครเมียมทั้งหมดเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสีดำด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็เบ้าครอบมือจับนะคะ อันนี้นะคะคันนี้เน้นดุนะคะ เน้นหล่อแบบดุๆนะคะ เพราะว่าเน้นเป็นสีดำจะได้ทำให้รถดูดุขึ้นนะคะ ใส่กันสาดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ติดฟิล์มขนาด 80% รอบคันนะคะ ฟิล์ม AA เซรามิกฟิล์มนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายเนี่ยไฮไลท์มากๆ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ GLC นะคะ ซึ่ง ถ้าขับ Everest นี่ไม่มี GLC นี่ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหล่อมากๆเลยนะคะพอใส่กับ Everest แล้วเนี่ยจะทำให้รถดูแบบดูดีขึ้นมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ด้านหลังก็ใส่ อันนี้จะเป็น ไฟตัดหมอกทับทิมค่ะ แล้วก็ ทำสีนะคะ ด้านหลังนะคะกันชนหลังชิ้นล่างเป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีนะคะ พร้อมกับ เปิดฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้นั่นเองค่ะ แต่คันนี้นะคะเราเปลี่ยนชุดครอบตรงนี้นะคะ เดิมทีจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เราก็ใส่เป็นสีดำด้านให้นะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานง่ายๆ โดยปลายนิ้วสัมผัสนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ คันนี้ก็เป็น7ที่นั่งนะคะ ใส่สัมภาระได้นะคะ บรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รองรับน้ำหนักได้ 500 กิโลเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อม panoramic moonroof ด้านบนนะคะ คันนี้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวท็อปที่สุดนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ขออนุญาตปิดรถนะคะ อันนี้นะคะก็ใส่ปลาย เปลี่ยนท่อใหม่นั่นเองค่ะ เป็นปลายท่อแบบเป็นเปลี่ยนทั้งเซตเลยนะคะ HKS ค่ะ เนี่ยค่ะ เสียงมันก็จะดุนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีให้คุณลูกค้าได้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเงินดาวน์หรือว่าเลือกรับเป็นชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ราคาของ Everest ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ ตัวท็อปสุดจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ ในแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านในนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะในของ Everest นะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ แบบนี้เลยใส่อันนี้ใส่พรม 5D ค่ะ เป็นสีดำนะคะอันนี้จะเป็นดำล้วนนะคะ ไฟหน้าของเราคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พร้อมที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟหน้าไฟสูงนะคะ เปิด ออโต้ก็คือเป็นไฟระบบแบบ auto high beam นั่นเองค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นั่นเอง มาพร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยพร้อม cruise control ล็อกความเร็วค่ะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะคะ รักษาระยะห่างรถคันหน้านะคะ เพื่อให้เราขับ ง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะคะ เวลาขับทางไกลนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะวิ่งออกต่างจังหวัดนะคะสำหรับรถประมาณนี้นะคะ ซึ่ง จะช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ขับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ลดอาการเมื่อยล้าได้มากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับระบบนี้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดค่ะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มาพร้อมกับ ปุ่มนะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าล็อกเฟืองท้ายเป็นไฟฟ้าค่ะ เราจะเอาไว้ใช้เวลาขับลุยนะคะ ลุยโคลนต่างๆนะคะ เวลาลูกค้าไปเที่ยวแบบออฟโรดนั่นเองค่ะ คือมีระบบมีปุ่มปรับเป็นเขาเรียกว่าปรับ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ four low นะคะ แล้วก็ในคันนี้ก็จะมีระบบช่วยจอดให้นะคะ เป็นจอดเทียบข้างนะคะ จอดให้อัตโนมัติเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คันนี้มี Navigator ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว คันนี้แต่งดุมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะคะ หรือว่าดูรถครอบครัวอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ทักมาได้นะคะ พร้อมตอบทุกคำถามนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถในกรุงเทพได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าทักไลน์เนมาด้านล่างเนแนบลิงก์ไลน์ไว้อยู่ด้านล่างนะคะ ก็ทักเนมาได้ตลอดเวลาสำหรับคลิปนี้ก็พาลูกค้าชม Everest คันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็กดชมช่อง YouTube ของเนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.